เป็นแนวทางการคำนวณของ EXP ที่เพื่อนๆจะได้รับแต่ละวันนะครับก็เลือกฟังก์ชันนะครับว่าเราจะกด EXP อะไรบ้างนะครับด้วงก็ไปเก็บมาแล้วนะครับผมเขากวางเขาคู่เขาเดี่ยวอะไรทั้งหลายนะฮะ 88.7 เป็น เรียบร้อย สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJG ESport Channel อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้จะเป็นการจบซีซั่นของน้องหัวแดงแรงฤทธิ์ของเราในซีซั่นหนึ่งนี้นะครับ คือตอนนี้น้องหัวแดงแรงฤทธิ์ของเราเลเวล 174 กับอีก 86.9%แล้วนะครับผม ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวเราส่ง quest ของตัวป้าอีเดนครั้งนี้ก็น่าจะ level up 175 ตามคาดแล้วนะครับ แต่ผมมีเว็บแนะนำนะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆคำนวณในการที่จะส่ง quest ของแต่ละครั้งแต่ละวันได้เท่าไหร่อะไรยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ ก็นี่เลยนะครับผมเป็นเว็บแนะนำสำหรับการเก็บเลเวลนะครับของเว็บ Prontera นั่นเองนะครับ ถ้าใครยังไม่มีลิงก์เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตรงนี้ไว้ให้บริเวณด้านล่างคลิปใต้ description ได้เลยนะครับผมสำหรับของช่องนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ากดติดตามก็ฝากรบกวนกดติดตามให้หน่อยนะครับเผื่อมีคอนเทนต์อัปเดตข่าวสารอื่นๆ ก็จะได้มาอัปเดตผ่านช่องทาง YouTube ตรงนี้ได้เลยนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเราเข้าไปที่เว็บบอร์ดของตัว Prontera เพื่อเป็นแนวทางการคำนวณของ EXP ที่เพื่อนๆจะได้รับแต่ละวันนะครับ นี่เลยก็จะเป็นของตัวนี้นะครับคู่มือแนะนำ quest level 100ถึง140 นะครับนี่แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะมาเซตได้นะครับผมว่าเพื่อนๆตอนนี้อยู่ที่เลเวลเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับตอนนี้คือที่เราเช็คเมื่อกี้เราเลเวล174 เราก็สามารถมาตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็เลือกฟังก์ชันนะครับว่าเราจะกด EXP อะไรบ้างนะครับอย่างเช่นเรามี 75 เราก็เลือกที่ 75 อะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ buff ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ของทาง Gravity ไม่ได้คูณนะครับเราก็ไม่ต้องคลิกอะไรนะฮะเรามี VIP ไหมถ้ามีก็ติ๊กนะครับมี CFY ไหมถ้ามีก็ติ๊กไว้อย่างนี้นะครับผมแล้วก็คำนวณคร่าวๆอย่างนี้ดูนะฮะตึ้งเห็นไหมครับถ้ามันจะเลือกทั้งหมดเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้เรา level up ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเลือกแบบเลือกทีละรายการดูนะครับผมว่ามันจะ level up เราจะต้องทำ quest ไหนบ้างเราถึงจะเลเวล175 ตามที่เราตั้งเป้าไว้นะครับอันดับแรกนะครับผมได้ทำการไปเก็บ quest ของตัวที่แลบ3เสร็จแล้วนะครับผมพวก Harvard Bot Ad พวก Night อะไรอย่างเงี้ยครับผมพวกนี้ผมไปเก็บมาแล้วนะฮะสังเกตตรง EXP ตัวนี้นะครับมันจะขึ้นมาตามที่เราส่ง quest นะครับผมนี่ตึ้งมันก็ขึ้นมาเป็นจุด96ตึ้ง 92.36 อะไรอย่างนี้นะครับผมพวกนี้ผมไปเก็บมาแล้วซาตานก็ไปเก็บมาแล้ว ก็ไล่ติ๊กไปทีละอันละอันนะครับแลบ2นะครับผมแลบ2ก็ไปเก็บมาแล้ว ง่ายๆนะครับผมวิธีการคำนวณของแต่ละวันว่าเราต้องการเลเวลเปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่นะครับผมเราก็สามารถมา recheck ตรงนี้ได้ด้วงก็ไปเก็บมาแล้วนะครับผมเขากวางเขาคู่เขาเดี่ยวอะไรทั้งหลายนะฮะแมงมุมก็เก็บมาแล้วนะฮะวิจัยฝันร้ายนี่ยังไม่ได้เก็บนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้เก็บ Necromancer Necromancer ก็ไปเก็บมาแล้วก็ติ๊กไว้นะครับผมบัญชี เล็กเจ็ดซอมบี้แค่นี้เราก็ level up แล้วนะครับผมเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเก็บอย่างอื่นแล้วนะฮะแต่ว่าอันนี้คือผมเอาชัวร์นะครับผมก็เก็บไอ้พวกที่อยู่ในธนาด้วยนะครับผมนี่ไอ้พวกด้วงพวก centipede พวกทัชโฮอะไรทั้งหลายนะครับผมก็คือประมาณนี้ผมก็คือ level up แล้วนะครับก็ง่ายๆใช่ไหมครับสำหรับแนวทางการเก็บเลเวลกรณีถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะอัพเงี้ยแต่เพื่อนๆขี้เกียจจะไปทำ quest อื่นๆเพื่อนๆก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ตรงนี้แล้วก็มาเลือก quest ที่เพื่อนๆต้องการได้นะครับผมถ้าจะให้ชัวร์อีกทีก็กด Calculated ตรงนี้นะครับนี่มันก็จะได้บอกว่าเนี่ยคุณจะเลเวล175 ได้ EXP อีก 8 ล้านอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการเก็บเลเวล100 ถึง 175 ภายในระยะเวลา 2 เดือนนะครับผมที่ผมได้ทำสถิติไว้มาจนถึงวันนี้นะครับในซีซั่นที่ 1 ของน้องหัวแดงแรงฤทธิ์ของเรานะครับผมก็เข้ามาต่อในส่วนของตัวเกมนะครับผมเมื่อกี้เราได้เปอร์เซ็นต์ทั้งหมด 86.9% ใช่ไหมครับตอนนี้เราติ๊ก quest ที่เราไปทำมาทั้งหมดตัวนี้คือเราไปทำมาเกือบเสร็จแล้วนะฮะเราก็สามารถที่จะไปส่งได้นะครับไปไปไปใกล้จะจบความเป็นจริงของน้องหัวแดงของเราในซีซั่นนี้แล้วนะครับผมขอเอฟเฟกเสียงเสริงอะไรเน้นๆดังๆหน่อยเซ มาครับผมน้องหัวแดงของเราไม่ต้องกลัวนะครับผมถ้าผมเลเวล175 แล้วผมยังคงมีคอนเทนต์อื่นๆนะครับที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ทราบได้อะไรทั่วกันอีกนะครับนี่เลยห้องที่เราคุ้นเคยนะครับผมตอนที่เราอยู่ในช่วงเลเวล120 จนถึง 140 นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้มีแนวทางในการเก็บเลเวลนะครับก็แนะนำสำหรับเพื่อนๆนะครับหา Society หรือว่าเพื่อนๆที่อยู่ในเกมนะครับเป็นสังคมเล็กน้อยๆนะครับผมแบบว่าจะได้ไปเก็บ quest เดินปาร์ตี้ด้วยกันได้สะดวกนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมตอนนี้เรามีซีนวุ่นวายเหลืออีก4ชิ้นพอดีงั้นก็เราเอาซีนวุ่นวายออกมาได้เลยนะครับนี่ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็กดให้หมดนะครับจะได้คุ้มค่าที่เราได้ทำมาตลอดระยะเวลา 2 เดือนนี้นะครับ premium service นะครับผมนี่เราซื้อพรีเมียมมา 3 เดือนใช่ไหมก็แสดงว่าเราใช้ระยะเวลาเกือบ 3 เดือนเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมเพิ่งต่อไปใช่ไหมโอเคงั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมก็คุยเพื่อรับ EP เพิ่มเติมของตัวพรีเมียมนะครับตอนนี้ก็คือจะใช้ซีวายจำนวน 4 ชิ้น แล้วก็ EP ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก 20% นะครับผม แล้วก็ก่อนจะส่งก็อย่าลืมนะครับนี่กด fill manual ด้วยนะครับผม 75% ถ้าเพื่อนๆมี job ตอนกรณีถ้าเพื่อน job ไม่ถึงก็สามารถกด job ช่วยได้นะครับก็กดไปเลยครับผม fill แล้วก็กดส่งตรง100ก่อนนะครับ ตึงได้ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ไม่ขึ้นนะครับผม แล้วก็นี่นะครับผมลุ้นตรงนี้ 88.7 เป็น เรียบร้อย level up 175 แล้ว โอ้โห ในที่สุดของเราแสงก็มาจนได้ ไหนดูเอฟเฟกต์แบบออร่าเต็มๆหน่อยสิ โอ้โห หัวก็ทองออร่าก็ทองนะครับ โอ้โหสุดยอดกล้วยทอด2ถุงกันอีกแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์น้องหัวแดงแรงฤทธิ์ของเราเวอร์ชั่นที่1ซีซั่น1นี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวยังไงเราเจอกันอีกทีในน้องหัวแดงซีซั่นที่2นะครับก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าน่าจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอีกเรื่อยๆนะครับผมยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่คอยมาดูคอยมา support ช่องน้อยๆช่องนี้นะครับผมช่อง NJG ESport ของเรานะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่หรือว่าเพื่อนๆที่ถูกใจคอนเทนต์ต่างๆก่อนหน้านี้นะฮะและคอนเทนต์นี้ก็ฝากรบกวนกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปทำคอนเทนต์แบบนี้ได้อีกเรื่อยๆที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ตอนนี้เรามี guild war ของตัว high class ตอนนี้คือผมแอบไปเล่น Assassin Cross มาแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นดูกันนะครับผมว่าเราจะฆ่าคนได้กี่คนอะไรอย่างนี้นะครับผมยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับเย้แสงแตกแล้ว